สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีฮะอ้าววันนี้มีทาทาตัวดีเซล หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าเนี่ยนะฮะเครื่อง สองจุดสอง นะคอมมันเร็วเทอร์โบแปรผันพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ไปเลย อ่าดูสภาพโดยรวมภายนอกก่อนนะฮะ อันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่าให้ดูภายนอกก่อนประมาณนี้เลย ยาง พอใช้นะครับยาง พอได้อยู่ สภาพโดยรวมนะครับ พื้นกระบะก็จะประมาณนี้เลย อืมสวยๆ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ อ่า ดูภายใน อืมประมาณนี้นะฮะอันนี้ภายในสะอาดนะครับ อ่าเบาะเบิบไม่มีขาดนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะอ่า กระจกหน้านี้ร้าวนะอันนี้เปลี่ยนใหม่ฮะแล้วติดฟิล์มใหม่รอบคัน อ่ามาดูภายในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง ประมาณนี้เลยใสๆอ่าเทอร์โบนะครับ อืมอันนี้คอมมันเร็วนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อืม อืม แอร์เย็นนะฮะไม่ต้องกลัว แอร์ใช้ได้ปกติครับ อ่าพร้อมใช้นะฮะคันนี้พร้อมใช้ สายพาน timing ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับอันนี้เช็คดูแล้วจากประวัติลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไป อ่าสวยๆเลย อ่า ฟังเสียงเครื่องครับ อ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหารถ เอาไว้ใช้งานนะ สนใจติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้เลยนะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ กับเบอร์โทรนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ อ่ารถพร้อมใช้สวยๆเลย แอร์เย็นเพลงเพราะ อ่าตามนี้นะฮะ
สำหรับทาทาตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ทาทาดีเซลนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะเครื่อง สองจุดสอง นะตัวนี้ค่อนข้างหายากนะฮะอ่าพร้อมใช้กันไปเลยตอนนี้ เพิ่งจะรับเข้ามาสดๆใหม่ๆเลยฮะอ่าสวยๆดูตามนี้ได้เลยท่านใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับอ่า ตามนี้เลย เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรีซื้อขายซ่อมจบที่เดียวครับผม